Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's
สิบ อันดับพิพิธภัณฑ์สุดแปลกที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่บนโลกใบนี้ จะว่าไปแล้วบนโลกเราเนี่ยก็มีพิพิธภัณฑ์ให้เดินเที่ยวเดินชมอยู่ทุกที่ไปนะครับ แต่บางทีการที่เดินชมพิพิธภัณฑ์รูปภาพ รูปวาดหรืองานโชว์อะไรธรรมดาธรรมดา มันก็น่าเบื่อเกินไป วันนี้ผมจึงได้นำเอา สิบ อันดับพิพิธภัณฑ์สุดแปลกที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่บนโลก มาให้ชมกัน รับรองว่าใครได้ชมเนี่ยงงไปตามๆกันเลย ว่ามันทำขึ้นมาเพื่ออะไรกัน หรือถ้าใครชอบอะไรพวกนี้ก็อาจจะบินไปดูถึงที่เลยกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันเลย อันดับ สิบ พิพิธภัณฑ์ศิลปะห่วย The Museum of Bad Art ประเทศสหรัฐอเมริกา พิพิธภัณฑ์รวบรวมศิลปะดีๆ คงมีกันเยอะแยะจนคนพากันเบื่อแล้ว ที่เมืองบอสตัน รัฐเมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เลยมีพิพิธภัณฑ์สุดแปลก ที่สวนกระแสความสวยงาม โดยเรียกกันว่า Bad Art ก่อตั้งเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยสกอตต์วิลสัน ที่ได้รวบรวมงานศิลปะกว่า ห้าร้อย ชิ้น ที่ควรจะอยู่ในถังขยะมาจัดแสดงโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ เพราะบางชิ้นรูปร่างแปลก สีสันที่ไม่เข้ากัน เรียกได้ว่าไม่สนใจทฤษฎีหาเหวอะไรเลย แต่ยังไงศิลปะก็คือศิลปะ เหมือนคำขวัญของที่ว่า Art too bad be ignored งานศิลปะบางอย่างถึงจะห่วย แต่ก็ไม่ควรเพิกเฉยหรือทิ้งไป อันดับ เก้า พิพิธภัณฑ์โรคประหลาดมัตเตอร์ มัตเตอร์มิวเซียม ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่นอกจากจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แปลกแล้ว ยังเต็มไปด้วยความสยอง เพราะได้เก็บรวบรวมโรคประหลาดประหลาดจากทั่วโลก แล้วนำมาจัดแสดง โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งแปดห้าแปด อยู่ในวิทยาลัยแพทย์ฟิลาเดลเฟีย เพนซิลเวเนีย อเมริกา ด้วยการบริจาคของนายแพทย์โทมัส เดนท์ มัตเตอร์ ซึ่งแต่ละโรคที่อยู่ในนั้นต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา แถมที่นี่ยังมีรูปหล่อของแฝดสยามอินจันทร์ ภายหลังจากที่เสียชีวิตแล้ว เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วย ส่วนบางโรคนั้น ถึงกับดูกันไม่ได้เลยทีเดียว จึงแนะนำว่าถ้าใครขวัญอ่อน อย่าไปที่นี่เด็ดขาด เพราะมันไม่ใช่ที่ไปแล้วคุณจะอารมณ์ดีกลับมาแน่นอน แต่ถ้าใครเป็นแพทย์หรือสนใจในเรื่องของโรคพวกนี้ ก็ควรมาเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะได้ความรู้กลับไปมากมาย อันดับ แปด พิพิธภัณฑ์องคชาต The Icelandic Phallological Museum ประเทศไอซ์แลนด์ อันดับ แปด ของเราแค่ชื่อก็ชวนสยิวกิ้วอย่าบอกใคร แถมที่นี่ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งก่อตั้งโดยซิกเกอร์เตอร์ ฮาทาสัน จุดเริ่มต้นมาจากการที่นายซิกเกอร์เตอร์ได้รับอวัยวะเพศของวัวมาหนึ่งดุ้น อันที่มีลักษณะคล้ายแส้ขี่ม้า Riding Crop ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ และหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยอวัยวะสืบพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพศผู้ หรือแมมมอล ทั้งบนบกและในน้ำอีกมากมาย จึงได้เกิดไอเดียบรรเจิดแสดงโชว์ไว้ในพิพิธภัณฑ์มันซะเลย ปัจจุบันมีเหล่าหำทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นอยู่ในนั้น จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกว่าร้อยสายพันธุ์ ใครอยากเห็นอะไรแปลกๆเนี่ยผมแนะนำไปที่นี่เลยนะ อันดับ เจ็ด พิพิธภัณฑ์แห่งความตาย Museum of Death ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมความสยองขวัญสั่นประสาทเอาไว้มากมาย The Museum of Death ตั้งอยู่ที่เมืองแมนแดน ฮอลลีวูด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าห้า เปิดให้เข้าชมมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ที่นี่รวบรวมภาพและข้อมูลของการฆาตกรรมดังๆ จากทั่วโลกไว้มากมาย โดยไฮไลท์จะอยู่ที่เครื่องประหารกิโยติน ที่ใช้ตัดหัวฆาตกรสุดโหด เฮนรี่ ดีไซน์ รอนดู ชาวฝรั่งเศส เมื่อช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือจะเป็นคอลเลกชันศพที่เรียงรายกันอยู่ ระหว่างเดินชมอาจจะได้บรรยากาศของบ้านผีสิงมากกว่าพิพิธภัณฑ์ ใครที่ขวัญอ่อนก็ต้องเตรียมสภาพร่างกายและจิตใจให้พร้อม เพราะอาจถึงขั้นวิงเวียนศีรษะตอนออกมาเลยก็ได้ อันดับ หก พิพิธภัณฑ์เครื่องมือทรมาน Museum of Medieval Torture Instruments พิพิธภัณฑ์ที่จะทำให้คุณเสียวสยองแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่เมืองอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่จะแสดงเกี่ยวกับเครื่องมือ และวิธีการทรมานมนุษย์ในประวัติศาสตร์ยุคกลาง ภายในพิพิธภัณฑ์ได้เก็บรวบรวมเครื่องมือทรมานมนุษย์ในยุคกลางไว้กว่า หนึ่งร้อย ชิ้น ใครที่ชอบความโหดร้ายทารุณซาดิสจิตนิดๆหลอนหน่อยๆต้องถูกใจที่นี่อย่างแน่นอน อุปกรณ์ทุกชิ้นมีการบรรยายทั้งรูปภาพและรายละเอียด ว่าใช้กับคนที่ทำอะไรผิด รวมทั้งบอกว่าต้องการใช้ให้ผู้กระทำผิดนั้นรู้สึกอย่างไร ความเจ็บปวดทรมานจากเครื่องบีบกะโหลก เครื่องทรมานดึงแขนขา และแท่นตัดคอนักโทษ แค่ดูภาพเนี่ยผมก็เสียวสัสๆและบอกเลย อันดับ ห้า พิพิธภัณฑ์ไส้กรอกราดซอสแกงกะหรี่ Deutsches Currywurst Museum ประเทศเยอรมัน อันดับ ห้า ของเรามาแนวเบาสมองกันบ้างดีกว่า กับพิพิธภัณฑ์ไส้กรอกราดซอสแกงกะหรี่ ที่เป็นเมนูเด็ดของประเทศเยอรมันนี่แหละ ที่ประเมินว่าในแต่ละปีชาวเยอรมันนิยมบริโภคเมนูนี้มากถึง แปดร้อย ล้านชิ้น ทำให้มีการสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมา เมื่อปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสอง มีผู้เข้าชมประมาณปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เพื่อเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของเคอรี่วอส ที่ได้ผสมผสานวัฒนธรรมการกินของสามชาติ พันธมิตรสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ได้แก่ไส้กรอกของชาวเยอรมัน ซอสมะเขือเทศของชาวอเมริกัน และผงกะหรี่ ซึ่งนิยมกินกันในหมู่ชาวอังกฤษ แถมที่นี่ยังมีเจ้าเมนูเด็ดนี้ขายอีกด้วย ใครอยากลองรสชาติของความอร่อยเยอรมันแท้ๆ ต้องไปลองกันนะ อันดับสี่ พิพิธภัณฑ์เซ็กส์ Museum of Sex ประเทศสหรัฐอเมริกา ใครที่อายุเกิน สิบแปด แล้ว คงต้องเฮกันใหญ่ เพราะสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ ที่ตั้งอยู่ในเมืองดังอย่างแมนฮัตตัน กรุงนิวยอร์ก โดยที่นี่มีจุดมุ่งหมายเพื่อจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศต่อสาธารณชน ในรูปแบบของการศึกษานอกห้องเรียน ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วิวัฒนาการ และความหมายเชิงวัฒนธรรมของกิจกรรมที่เรียกว่า เพศสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์ มุ่งเน้นไปที่ความหลากหลายของรสนิยมทางเพศ รวมทั้งประวัติศาสตร์เกย์และเลสเบี้ยน ซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นกันอย่างโจ่งแจ้ง และตรงไปตรงมาสุดๆเลยทีเดียว อันดับสาม พิพิธภัณฑ์ของคนอกหัก The Museum of Broken Relationship ประเทศโครเอเชีย คนอกหักทั้งหลาย เฮหน่อยเร็ว เพราะที่เมืองซาเกรบ เมืองหลวงของประเทศโครเอเชีย ได้มีพิพิธภัณฑ์สุดแปลกอย่างหนึ่ง พิพิธภัณฑ์ของคนอกหัก จุดเริ่มต้นของพิพิธภัณฑ์นี้มาจากซาเกรบ โอลิงกา วิสติกา และราเซน กรูซิบิก คนเคยรักที่ได้แยกทางกันไป แต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในที่สุด จึงได้ปิ๊งไอเดียร่วมหุ้นกันจัดสร้างพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมา โดยใช้ชื่อการแสดงว่า กาลครั้งหนึ่งคนเคยรักกัน เพื่อที่จะเก็บรวบรวมและถ่ายทอดแง่มุมเรื่องราวของความรักและความทรงจำของคู่รักเอาไว้ ถึงแม้ว่าความรักนั้นจะจบลงไปแล้ว แถมที่นี่ยังได้รับรางวัล เคนเนธ ฮัดสัน อวอร์ด ซึ่งเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการพิพิธภัณฑ์โลก จากที่ประชุมพิพิธภัณฑ์ยุโรป อี เอ็ม เอฟ อีกด้วย อันดับสอง พิพิธภัณฑ์ผ้าอนามัย Museum of Menstruation and Women Health ประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับพิพิธภัณฑ์นี้หนุ่มๆได้ยินแล้วคงต้องทำหน้าเบ้ ถ้าต้องนึกถึงผ้าอนามัยของผู้หญิง แต่สำหรับผู้หญิงแล้วประจำเดือนกับผ้าอนามัยถือเป็นเรื่องปกติ ผู้ชายหลายคนคงจะไม่ชินยกเว้นผู้ชายคนนี้ แฮร์รี่ฟินลี่ ที่หลงไหลคลั่งไคล้ผ้าอนามัยเอามากๆ ถึงขั้นลงทุนเปิดพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับผ้าอนามัยและประจำเดือนของผู้หญิง ในห้องใต้ดินภายในบ้านของเขาเอง ที่รัฐแมรี่แลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่ปี คศหนึ่งเก้าเก้าห้า แต่อาจจะเป็นเพราะความแปลกประหลาดเกินไป ที่นี่จึงปิดตัวลงในอีกสี่ปีต่อมา อันดับหนึ่ง พิพิธภัณฑ์โรงพยาบาลบ้า The Gore Psychiatric Museum ประเทศสหรัฐอเมริกา พิพิธภัณฑ์ที่ได้ผันตัวจากโรงพยาบาลโรคประสาทกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์โรงพยาบาลบ้า แห่งรัฐมิสซูรี ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งโดยจอร์จ กรอ ในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สาม ที่นี่แสดงวิธีการรักษาโรคประสาทในสมัยก่อน รวมถึงมีการจัดแสดงผลงานศิลปะของเหล่าคนไข้ในโรงพยาบาล ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังสยองขวัญ ไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์นี้อยู่ที่ชิ้นงานโมเสสที่สร้างขึ้นมาจากของที่พบในห้องของคนไข้หญิงรายหนึ่ง ซึ่งป่วยเป็นโรคชอบกลืนของแปลกๆ ของทั้งหมดในห้อง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ชิ้น ถูกผ่าออกมาได้ และเสียชีวิตในระหว่างผ่าตัดนั่นเอง เพิ่มความสยองด้วยเครื่องมือรักษาอาการคนไข้ทางจิตในสมัยก่อน อย่างเครื่องช็อตไฟฟ้า เก้าอี้ล็อกผู้ป่วย และตะแลงแกงเป็นต้น แถมยังมีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกอีกอย่างว่า มีวิญญาณมากมายที่สิงสถิตอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ สิบ อันดับพิพิธภัณฑ์สุดแปลกที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่บนโลก หากคุณชอบโปรดกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ